เดี๋ยวเหมือน
วันนี้เราไปไหนกัน
ไป Cold Spring ค่ะ
โอสปริง
ถึง Cold Spring แล้วพวกเรา เราจะมาดูเบื้องหลังกันนะครับในการถ่ายภาพ
เบื้องหลังนะครับ
ที่ดีที่สุด ที่เรามีความทุ่มเทกันมากนะฮะ
นี่คือไหนโลก ด้วยความทุ่มเท
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพาเที่ยว
เพื่อมาเที่ยว New York
เพื่อนพาเที่ยว
อันนี้เป็นบล็อกเกอร์ของ New York นะฮะแล้วก็เป็นช่างภาพนะระดับต้นๆของ New York เราจะมาดูกันนะฮะว่าภาพที่พวกเราจะได้นั้นแต่ละภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือเบื้องหลังนะครับการทำให้ใบไม้ หล่นลงมานะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ลมนะฮะเรามีนายแบบนะฮะแล้วก็คนที่โปรยใบไม้ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ
แบ่งหน้าที่กันทำงาน
ครีเอทีฟค่ะ ตื่นเต้น อันนี้ครั้งแรกเลยมาอยู่ New York มาประมาณ4 ปีแล้ว ยังไม่เคยได้ไปไหนเลย ก็ขอบคุณพี่บิวมากนะคะ ที่พาออกมาเปิดหูเปิดตา สวยชอบมาก
เพื่อนบอกว่าจริงๆคือไม่ต้องออกมาไกลก็ได้เพราะว่า ชมต้นไม้อยู่หน้าบ้านก็ได้เหมือนกันนะแต่เรามาดูว่าต้นไม้ที่นี่นี่ เหลืองอลาม เรามากันถึงจุดที่เป็นมุม ถ่ายรูปสุดฮิตของ Cold Spring นะฮะในช่วงนี้
เขามาถ่ายอะไรกันเหรอที่นี่
เขามาถ่ายเซลฟี่
ครับ
ใบไม้เป็นสี
ใบไม้เปลี่ยนสีแค่นี้จริงๆตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม
เป็น spot ของคนเลยที่มาเที่ยวนี่ใช่
ใช่ส่วนมากคือคนที่มา Cold Spring ก็จะมาถ่ายกันจุดเนี้ย
อืม
จุดเนี้ยสวย
แต่ว่าแสงฝั่งนั้นสวย เหมือนกับดูเคยดูเรื่อง The Letter ไหมที่แอนทองประสมเล่นอะ
เดี๋ยวจะมา สอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทางนะว่าเป็นยังไงบ้าง
Amazing มากค่ะตรงนี้ก็คือเหมือนกับ สวย
คือถ้าไม่มากับบิวอ่ะเราจะไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้เว้ย
เราจะคือประเด็นเราจะเลิกเดินกันตั้งแต่ครึ่งทางแล้วก่อนที่จะมาถึงนี่กลับบ้าน
มันก็จะกินแล้วก็กลับบ้าน
ใช่ คือหลายคนก็จะยอมแพ้กันว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามากับเราก็จะเห็นอะไรได้มากขึ้นอย่างเช่นโบสถ์
นี่
ตรงนี้นะฮะ สถาปัตยกรรมเก่าแก่ ของ Cold Spring กำลังเดินทางไปที่โบสถ์นะฮะเพื่อที่จะขอ พรจากพระเจ้าว่า เราจะไม่ติดโควิด
ตรงกลางมันเหมือนแบบเหล็กไหมอะ
เมื่อกี้นะฮะนุ่นเขาไปนั่งแล้วเหมือนว่า เก้าอี้ <laughs> จะหัก นะฮะเขาก็เลยกลัวๆสีหน้าหวาดกลัวนิดนึง
ต้องนั่งครึ่งตูดแล้วก็เอาขาออกมา
นั่นแหละขายาวๆ บรรยากาศด้านหน้าของโบสถ์นะฮะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะแก่การมานั่งปิกนิกนะฮะแล้วก็จะเห็นวิวทิวเขา เรามีวิธีการสร้างลมทิพย์กันนะครับโดยการที่หยิบใบไม้จากพื้นเข้ามานะครับแล้วเราก็โปรยของเราเอง วิธีการสร้างพ็อป เอาอีกนุ่น แค่ลมที่ผ่านเป่ายังทำให้เหน็บหนาว แป๊บหนึ่งนะ1 2 3เราจะมาสาธิตการทำลมทิพย์กันนะครับจากที่ใบไม้ค่อยๆร่วงแต่เราจะสามารถทำให้ใบไม้ร่วงแบบมหันตภัยได้ เรากำลังจะเข้าไปในโบสถ์เฮ้ย ครั้งนี้ล็อก เข้าไม่ได้ ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องก็ได้พาเพื่อนร่วมทางทั้งสองคนนะครับมาทานอาหารอเมริกันกัน
อ่า อาหารอเมริกันอย่างเช่นมีอะไรบ้างอ่ะ
นะครับ อย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่านะฮะเป็นอาหารที่เราคุ้นเคยกันดีแต่ว่า
ดี
มันจะมีอะไรที่พิเศษบางอย่างคือเรา
อิตาเลียน
อ่า
มากินกันที่ Cold Spring
อ่า
นี่อาหารที่ร้าน Cold Spring Depot นะครับก็จะมีตัวแซนด์วิช สองแบบก็คือไก่ทอดแล้วก็แซนด์วิชที่เป็นในรูปแบบ Asian Style นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น Special Truffle นี่นะฮะทั้งสองคน
พร้อมกินมาก
ดู พร้อมทานไหมครับ พร้อมทานไหม
หิวมาก
หิวมากอีกคนนึง
หิวมากจริง
โอเค เราจะเริ่มทานกันแล้วนะฮะ
ฮัลโหล
แกไม่สวย
เรากินอาหารกลางวันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ภารกิจถัดไปคือการไป ขึ้นเขานะฮะ
ขึ้นเขานะครับ
ใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ในการ
อันนี้สวย
เดินเส้นทางขึ้นเขาในครั้งนี้นะเราก็จะไปดูกัน ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
งานนั่นแหละ
เดินเส้นทางมาผิดนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนร่วมทางนั้นไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่ง
เนี่ย
ข้อดีของการเดินทางมาผิดนี้ก็คือเราจะได้ผ่านร้านไอศครีมที่มีชื่อเสียงที่สุดของ Cold Spring
แล้วเรา ก็จะซื้อกินอีกด้วย
ใช่เราจะได้พักผ่อนโดยการกินไอศกรีม
สรุปไปไม่ถึงเขา
เออเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมาเอง
เราจะไปถึงเขาหรือไม่
ไปทุกร้าน
ต้องคอยติดตามกันต่อไป พาเพื่อนร่วมเดินทางมา เส้นทางที่จะขึ้นเขากันนะครับ
อืมพี่มาที่กี่รอบละ
มา5 ครั้งแล้ว
เคยขึ้นเขาสักครั้งยัง
ยังไม่เคยเลย <laughs> ยังไม่เคยขึ้นสักครั้งเลยกลัวเหนื่อยมากตอนที่ว่าผ่านมาแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่พาเพื่อนมาขึ้นเขาแล้วก็เป็นสำหรับ
พาเพื่อนมาขึ้นเขา
ขึ้นเขา
ครั้งแรกของเราด้วย
แล้วเมื่อกี้คือพาหลงมา
พาหลงด้วยเมื่อกี้
ลงไปแล้วด้วย
เมื่อกี้พาไปผิดเส้นทาง
ก็เลยถามไงว่าเคยขึ้นหรือยัง
นะก็จะมาอีกเส้นทางหนึ่ง
ความลับไปแตก
เพราะว่าเอ๊ะถ้าเคยขึ้นเนี่ย
ไม่เคยขึ้นเลยครั้งนี้ครั้งแรก เราอยู่กันจุดเริ่มต้นของ trail แล้วนะคะเราจะมาดูกันว่า trail ใช้ระยะทางกี่ไมล์นะฮะ นุ่นพร้อมเริ่มเดินทางไหม
หาไม้เท้าได้แล้วค่ะ
นี่เขาเจอไม้เท้าแล้วนะครับเพื่อนร่วมทางอีกหนึ่งคน
ไปพี่แบงค์เอาไม้เท้าไปอันหนึ่ง
ทำไมเรื่องสั้นให้อ่ะบูลลี่เหรอ
ได้เดินมาในจุดที่เป็นจุดของเริ่มต้น trail นี้รู้สึกยังไงบ้าง
อยากเริ่มต้นแล้วก็อยากรีบจบเลยค่ะ
ผู้ร่วมทางของเราอยากกลับบ้านแล้ว นะฮะ เพราะรู้มาว่าจะพามาเดิน9กิโลเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยว9 ไมล์
0.9 ไมล์ทริปผู้รอดชีวิต
ไม่มาแล้ว
ก็ทริปนี้เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะฮะก็อยากจะสัมภาษณ์นุ่นและพี่แม็กว่าเป็นยังไงบ้าง
จบ
ใครอยากจะมาเตรียมน้ำมา3 ขวดค่ะเหนื่อย
คือมันดีมากแบบ ได้ไปแค่จุดเดียว <laughs> แต่ว่าแบบบรรยากาศริมน้ำ
สวยสวยอากาศดีอากาศดีสวยมานะมาต้องมา
อะไรอย่างดี เดี๋ยวต้องมาแก้ตัวอีกทีหนึ่ง
โอเค
คือจริงๆแล้วทริปนี้ยังไม่ได้จบเราต้องมีภารกิจอื่นอีกหลายๆที่ที่เราต้องไปพิชิตแต่ว่าด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็ เรื่องของอะไรอีก เรื่องเวลารถไฟที่มีจำนวนจำกัดในช่วงโควิด
เรานั่งรถไฟมา
คือเราก็จะต้องกลับกันแล้วนะฮะ เจอกันทริปหน้า